ตกใจแทบซอก ขนลุก เส้นทางชีวิตจะร่ำรวยหนักมาก เปิดขุมทรัพย์ดวงเศรษฐีเงินล้าน เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาหาตัวของท่านนั้น ทุกทิศทุกทาง จนแทบตั้งตัวไม่ทันกันเลยทีเดียว จงยอมือสาธุ รับเอาพลังงานดีๆแบบนี้ เข้าตัวของท่านโดยด่วน ถ้าจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวของท่านนั้นมีดวงชะตามหาเศรษฐีมาตั้งแต่กำเนิด และนี่ถือว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นเพราะบุญวาสนาของคนที่เกิดในลัคนาราศีธนู ที่ได้เลื่อนผ่านมาเห็นคลิปนี้ ต่อไปจงตั้งใจฟังให้ดีๆ จะเปิดดังๆก็ได้ หรือหาที่สงบสงบฟัง เพราะคลิปนี้นั้น ขอบอกคำเดียวได้เลยว่า หาดูได้ยากแล้ว หนีให้ตายก็หนีไม่พ้นความร่ำรวยอย่างแน่นอน เพราะแต้มบุญของตัวท่านนั้น ที่เคยทนุบำรุงพระพุทธศาสนา เริ่มจะทำงานแล้ว และจะมีข่าวดีเกิดขึ้นราวกับปาฏิหาริย์ ขอสวัสดีท่านผู้มีบุญบารมีทุกท่าน คำทำนายนี้ ใครคนใดก็ตาม ที่เกิดในลัคนาราศีธนู ให้รีบทำสี่สิ่งต่อไปนี้ เพื่อรับเอาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต และเตรียมต้อนรับเอาเงินแสนเงินล้านเข้ามาในชีวิตของท่าน คนที่เกิดในลัคนาราศีธนูนั้น ให้ท่านจงทำด่วน แล้วดวงชะตามหาเฮง มหารวย จะปรากฏขึ้นในชีวิตของท่านทันที จะมีเทพเทวดามาให้โชคให้ลาภ มีสิ่งลี้ลับมาให้หวยให้เลขเด็ดในชีวิต และสี่สิ่งที่คนเกิดในลัคนาราศีธนูทำในช่วงนี้แล้ว จะสามารถเบิกเอาบุญบารมี บุญวาสนาเก่าที่สะสมมาแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาตินี้ได้ บารมีจะปรากฏขึ้น และชักจูง เอาโชคเอาลาภ เอาความร่ำรวย เอาเงินเอาทอง เข้ามาอยู่ในคลื่นแห่งชีวิต จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นเปลี่ยนแปลงไป จากหลังมือกลายเป็นฝ่ามือ จากที่เป็นคนดวงร้าย ก็จะกลายเป็นคนดวงดี จากที่ไม่เคยมี ก็จะกลายเป็นเศรษฐีเงินล้าน เงินทองโชคลาภ สิ่งที่เป็นมงคล ไม่ว่าท่านนั้นจะหยิบจับอะไร ก็จะเป็นเงินเป็นทอง มีแต่โชคลาภและทรัพย์สิน ทำอะไรก็จะประสบผลสำเร็จ ไขปริศนา เปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ คำทำนายหมอดูที่แม่นที่สุด ที่คนแต่โบราณโบราณได้ให้ความเคารพและนับถือ ดวงชะตาวาสนาของคนที่เกิดในลัคนาราศีธนู ขอบอกก่อนเลยว่าคำทำนายนี้แม่นจนขนลุก คนที่เกิดในลัคนาราศีธนูนั้น ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย ในตำราโบราณโหราศาสตร์ได้กล่าวไว้ว่า ชีวิตหลังจากฟังคลิปนี้จบ และอีกไม่ช้านี้จะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิต มาช่วยหนุนนำชีวิต และจะมีสิ่งลี้ลับมาให้หวยให้เลขเด็ดแก่ท่าน จะทำให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐี จะได้จับเงินแสนเงินล้าน เพราะดวงชะตาของคนที่เกิดในลัคนาราศีธนูนั้น จะหนีไม่พ้นความร่ำรวย ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟัง ก็ขอฝากกัลยาณมิตรทุกท่านช่วยกดติดตาม เพื่อเป็นการเปิดทรัพย์รับโชค และถ้าตัวของท่านนั้นอยากให้คลิปวิดีโอนี้เกิดขึ้นจริงกับชีวิตของท่าน จงแชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อเป็นการปลดปล่อยเวรกรรม ที่ท่านนั้นเคยทำมาแต่อดีตชาติให้ออกไปให้หมด ที่มันคอยฉุดรั้งชีวิตของท่านนั้น ไม่ให้ตัวของท่านนั้นร่ำรวยกับเขาสักที และพ่อหมอขอบอกเอาไว้เลยว่า ถ้าท่านนั้นได้ล่วงรู้ถึงสี่เคล็ดลับนี้ จะเสริมดวงชะตาวาสนา เสริมบุญบารมีให้กับตัวของท่านเองนั้น บอกได้เลยว่าจะร่ำรวยเป็นเศรษฐี ได้จับเงินแสนเงินล้าน แต่อายุยังน้อยอย่างแน่นอน ถือว่าเป็นบุญวาสนาของคนที่เกิดในลัคนาราศีธนู ที่ได้เลื่อนผ่านมาเห็นคลิปนี้ ต่อไปจงตั้งใจฟังให้ดีๆ ถ้าอยากหลุดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากตรากตรำทั้งหลายทั้งปวงนั้น จงฟังคลิปนี้ให้จบ อย่าหาว่าไม่เตือน แล้วชีวิตของท่านนั้นจะร่ำรวยเป็นเศรษฐี ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังคำทำนายโบราณโหราศาสตร์ ฝากทุกท่านนั้นช่วยกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นการเปิดดวงชะตาวาสนา เปิดทรัพย์รับโชค และเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคำทำนายดวงชะตาใหม่ๆ เปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ คำทำนายหมอดูที่แม่นที่สุด ได้ทำนายเอาไว้ว่า คนที่เกิดในลัคนาราศีธนูนั้น ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย ชาติกำเนิดของชาวลัคนาราศีธนูนั้น จุติมาจากนครนคราช เป็นคนที่มีเสน่ห์ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด จึงเป็นที่รัก เป็นที่ชื่นชมให้กับคนที่เข้ามาพบเห็น จึงเป็นที่มาที่ทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเอ็นดู เข้ามาให้ความช่วยเหลือ ค้ำชูดวงชะตาชีวิต ให้ได้พบแต่ความเจริญรุ่งเรือง คนที่เกิดในลัคนาราศีธนูนั้น ส่วนใหญ่แล้วเป็นคนที่มีความคิดความฝันที่บรรเจิดเลิศล้ำ และเป็นคนที่มีเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิต จึงทำให้คนที่เกิดในลัคนาราศีธนูนั้น หยิบจับอะไรก็จะประสบผลสำเร็จ และร่ำรวยเป็นเศรษฐี พ่อหมอขอบอกเอาไว้เลยว่า ตัวของท่านเองนั้น เป็นคนที่มีดวงชะตามหาโภคทรัพย์ เป็นคนที่มีดวงเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง พ่อหมอบอกเอาไว้ตรงนี้เลยว่า ดวงชะตาวาสนา ดวงแห่งความโชคดีของชาวลัคนาราศีธนูนั้น ชีวิตในวัยกลางคนจะหนีไม่พ้นความร่ำรวยอย่างแน่นอน ดวงชะตาจะพลิกผัน เงินแสนเงินล้านจะหล่นทับแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ชาวลัคนาราศีธนูนั้น มีเกณฑ์ที่จะถูกหวย ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เพราะในช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นแห่งชีวิต และนี่ถือว่าเป็นช่วงที่ดวงชะตาจะเปิดทรัพย์รับโชค รับเอาเงินเอาทอง รับเอาความโชคดีเข้ามาในชีวิตทำให้ชีวิตลืมตาอ้าปากได้ จะได้นอนนับเงินแสน โกยเงินล้านในชั่วข้ามคืน เพราะในช่วงนี้บุญบารมีเก่าและเทพเทวดาจะคอยช่วยอำนวยชี้ทางให้แก่ชีวิตของท่าน จึงทำให้เป็นคนที่มีดวงชะตามหาเฮง มหารวย ดวงชะตามหาโภคทรัพย์ ในเรื่องของเงินเงินทองทอง ชีวิตในช่วงนี้เป็นต้นไป ชีวิตของชาวลัคนาราศีธนูนั้น ดวงชะตาจะมีโอกาสสูง จะถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ถึงว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีธนูนั้น จะปิดตาจับ หลับตาซื้อ รางวัลที่หนึ่งก็จะเข้าหาอยู่ดี จะทำให้ได้รับเงินแสนเงินล้าน มือสั่นตามัวกันเลยทีเดียว สามารถนำเอาเงินก้อนนี้ไปปลดหนี้ปลดสิน ซื้อรถป้ายแดง ซื้อบ้านหลังใหม่ และซื้อทรัพย์สินที่มีค่าต่างๆ ตามสบายใจได้เลย และนี่คือสี่เคล็ดลับที่คนเกิดในลัคนาราศีธนูนั้นไม่เคยรู้มาก่อน เมื่อได้ล่วงรู้ถึงสี่เคล็ดลับนี้แล้ว จะทำให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ค้าขายทำธุรกิจก็จะเป็นเงินเป็นทอง ทำให้ชีวิตของชาวลัคนาราศีธนูนั้นลืมตาอ้าปากได้ ความทุกข์จะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มรับชมรับฟังกันได้เลย เคล็ดลับในข้อที่หนึ่งนั่นก็คือ ให้ตัวของท่านนั้นทำก่อนจะนอนในทุกๆคืน ก่อนจะนอนให้กราบพระสามครั้ง และกล่าวตามนี้ พร้อมกับพิมพ์ในใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยว่า ขอให้ข้าพเจ้านั้น ดวงชะตาเรื่องการเงินการงานเปิด ความรักเปิด ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพรให้แก่ตัวของข้าพเจ้าด้วยเทอญ เคล็ดลับในข้อนี้ที่ทำให้ทุกคนมากมายทั่วทุกสารทิศได้ลองทำมาแล้ว และเห็นผลจริงอย่างกับตาเห็น 100% เคล็ดลับในข้อที่สองนั่นก็คือ ให้ท่านนั้นบูชาพญานาคและเทพเทวดา การบูชาพญานาคนั้น ท่านสามารถบูชาในที่ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งถ้าท่านบูชาพญานาคและขอพร รับโชครับชัย จะทำให้โชคลาภเงินทองปรากฏขึ้นในชีวิตของท่านได้ง่าย เพราะว่าพญานาคนั้นเปรียบเหมือนเทพองค์หนึ่ง ซึ่งมีฤทธิ์ที่จะทำให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในชีวิตของท่าน เคล็ดลับในข้อที่สามนั่นก็คือ การขอขมาลาโทษพ่อแม่ เคล็ดลับในข้อนี้จะทำให้ชีวิตหลุดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากตรากตรำทั้งหลายทั้งปวง เพราะพระพุทธเจ้านั้นเคยได้กล่าวไว้ว่า พ่อและแม่นั้น หรือบิดามารดา เปรียบเหมือนพระอรหันต์ การขอขมาลาโทษพ่อแม่ จะทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาและคุ้มครอง ทำให้ชีวิตคลาดแคล้วจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง เคล็ดลับในข้อที่ 4 นั่นก็คือ การปล่อยสัตว์คืนสู่ธรรมชาติ ผลบุญจากการปล่อยสัตว์คืนสู่ธรรมชาตินั้น จะทำให้ชีวิตพลิกผัน จากหลังมือกลายเป็นฝ่ามือ จากร้ายกลายเป็นดี จากที่ไม่เคยมีก็จะกลายเป็นเศรษฐีเงินล้าน ชีวิตจะร่ำรวย เพราะเงินแสนเงินล้านจะหล่นทับแบบไม่ทันได้ตั้งตัว เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ใครที่ฟังคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมพิมพ์คำว่าสาธุ และพิมพ์ในสิ่งที่ตนเองต้องการ ลงในใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย แล้วชีวิตของท่านนั้นจะสมดังใจปรารถนาไว้อย่างแน่นอน